สวัสดี วันนี้จะมาเล่นเพลงโซเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงชื่ออะไรวะ
ไม่ต่างกัน
เออ <laughs> เพลงไม่ต่างกันนี่มีผู้ชมบอกมา นักร้องหลอนแล้ว ก็ลองลองฟังดูนะคะ ไม่มีอะไรมากขำๆเธอเคยได้ยินหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้ แต่ฉันก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และเธอมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจ ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน วันนี้วันนี้มาโชว์เดี่ยวนะคะคราวที่แล้วมามีมีนักร้องนำมาด้วย แต่วันนี้ขอเดี่ยวๆ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย